คำศัพท์บอกการนับเวลาชั่วยามของจีนโบราณ เพื่อเป็นการประกอบในการแต่งนวนิยายในหมวดหมู่ของจีนโบราณ การนับชั่วยามของจีนโบราณ หนึ่งชั่วยามเท่ากับสองชั่วโมง ยามโฉ หนึ่งนาฬิกาไปจนถึง สองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามอิน สามนาฬิกาไปจนถึง สี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามเหมา ห้านาฬิกาไปจนถึง หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามเฉิน เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามซื่อ เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามอู่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามเว่ย สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามเซิน สิบห้านาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามโย่ว สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามซี สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามไฮ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยามจื่อ ยี่สิบสามนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่ ห้าสิบเก้านาที หนึ่งเค่อ มีประมาณ สิบห้านาที ในหนึ่งวันมีหนึ่งร้อยเค่อ หนึ่งจิบชา ประมาณสามนาที ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์เด็กดี ดอทคอม เรื่องรวบรวมข้อมูลต่างๆสำหรับนิยายจีนโบราณ โดยคุณนภาเคียงจันทร์ และเว็บไซต์ หนึ่งหนึ่งหกแปดกรุ๊ป ดอทคอม ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ